วันนี้นะคะคุณผู้ชมภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นอกจากทำให้ต้องตั้งหลัก รับมือในมิติด้านการดูแลสุขภาพแล้วนะคะ ยังส่งผลกระทบให้เกิดการปรับตัวในหลายๆภาคธุรกิจด้วยนะคะ อย่างพิกัดนี้ค่ะที่มีการปักหมุดมา คุณสนองแท่นสูงเนินนะคะ รายงานมาจากในจังหวัดลพบุรีค่ะ ว่าพิษโควิด สิบเก้า กระทบเศรษฐกิจทำให้สหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนลพบุรีจำกัด อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่คนในพื้นที่ร่วมกันก่อตั้งมากว่า ยี่สิบสาม ปี มียอดจำหน่ายแล้วก็ยอดส่งออกไม้ตกต่ำลงค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา และเมื่อรัฐบาลประกาศนะคะ ที่จะเปิดประเทศวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ทางผู้บริหารแล้วก็คณะกรรมการ จึงช่วยกันจัดประชุมเพื่อหารือฟื้นฟูเศรษฐกิจ แล้วก็มาวางแผนกันใหม่ร่วมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็แรงงานอีกกว่า สามสิบ ชีวิตนะคะ การประชุมในครั้งนี้ค่ะ เป็นการเปิดประชุมแบบกลับมาเห็นหน้าเห็นตากันตัวเป็นๆครั้งแรกนะคะ จากที่ทุกเดือนก่อนหน้านี้เป็นการประชุมกันแบบออนไลน์ค่ะ โดยช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาสหกรณ์ซึ่งดำเนินธุรกิจ ซื้อขายไม้สักท่อน ไม้แปรรูปแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ให้แก่สมาชิกแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ ต้องพยายามปรับตัวกันค่ะ เพื่อให้ไปต่อได้ อย่างการปรับลดวันทำงานให้เหลือสัปดาห์ละ ห้า วัน เพราะว่าสินค้านั้นขายได้น้อยลงนะคะ เช่นเดียวกันกับงานที่ก็น้อยลงเช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อก่อนหยุด
ตรงนี้
อาทิตย์วันเดียวนี่หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะงานมัน
ไม่ทราบพวกเราเข้าใจไหม
หยุดเสาร์อาทิตย์
เริ่ม โคช่วงโควิดช่วงอะไร
อ๋อ งานเริ่มน้อยลง
คือคือเราจะต้อง
ครับ
ช่วงโควิด
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเพราะ
ครับ
อ่า
บางทีก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ฉะนั้น
มีผลกระทบเนาะ
ถ้าคนหนึ่งพายอีก
ครับผม
เลยก็เป็นว่าหยุดสองวัน
คนหนึ่งงัด เรือมันก็ไป
ครับ
เป็นเรื่องที่กระทบมากกว่าที่คาดคิด เนื่องจากว่าตลอดตลอดสามปีที่ผ่านมาเนี่ยคน มีรายได้ลด ไม่ไม่มีไม่ได้ปลูกบ้านไม่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้า ล้วนแต่ผลกระทบโดยตรงเป็นสิ่งสำคัญมาก ทำให้สหกรณ์ขาดรายได้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปรับปรุงและเป็นโอกาส ที่สหกรณ์ของเรา จะ ใช้เวลานี้ ปรับตัว ปรับปรุงคุณภาพปรับปรุงอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ เข้ากับยุคใหม่ที่จะถึง
ข้อเสนอก็คือการปรับองค์ความรู้แล้วก็ไปดูงานจากแหล่งอื่นๆนะคะสำหรับสหกรณ์สวนป่าแห่งนี้ค่ะสำคัญมากเพราะว่าเป็นแหล่งรองรับไม้สักที่ปลูกกันมากในอำเภอโคกเจริญนะคะ ที่มีการปลูกป่าในที่ดินเอกสารสิทธิ์แล้วก็นำไม้มาขายให้กับสหกรณ์เนี่ยแหละค่ะทำเป็นเพื่อให้เก็บรักษาเอาไว้ รอที่พ่อค้าจากนอกพื้นที่มาซื้อนะคะ โดยที่นี่จะมีทั้งโรงอบ โรงตาก โรงเก็บ แล้วก็เครื่องมือที่จำเป็นจะต้องต่อใบอนุญาตแบบปีต่อปีด้วยค่ะ คุณเจษฎาคุณวิสาคะ การประคับประคองธุรกิจในยุคโควิด สิบเก้า นี้แน่นอนว่ามีต้นทุนนะคะ หลายคนบอกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ
ดังนั้นการเปิดประเทศนี้ เขาตั้งความหวังไว้นะคะว่าเศรษฐกิจนะคะจะกลับมาดีขึ้น
อืม
แต่ว่าแน่นอนว่าจะต้องต้องทำควบคู่กันไป ระหว่างการป้องกันโรคแล้วก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยนะคะ
อืมไอเดียดีเลยนะฮะ ถ้าทำได้จริงนี่ก็น่าจะทำให้ทั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วก็การคุมการระบาดเนี่ยไปได้ดีเลยทีเดียว ขอบคุณครับคุณพลอยธิดาครับ
ซีไซโฟกัสนี่ทำให้เราได้เห็นถึงความแข็งแรงของชุมชนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตามนะคะโควิด
อืม
สิบเก้า จะน้ำท่วมแล้วก็รอบนี้การเปิดเมืองเปิดประเทศหลายๆภาคส่วนก็เตรียมความพร้อมกันแล้ว พาไปที่